อาชีพคือการอกหัก หน้าที่หลักก็คือทำใจ โอทีคือการร้องไห้ สิ่งที่ได้ก็คือน้ำตาแบ่งเป็นรายจ่าย ก็เสียเจ้าหั้นเดะน้องหล้า จนสุดท้ายก็ได้รู้ว่า โอ้ย ความฮักที่มันมีค่าบ่ต้องตอบแทน สวยเกินต้านแต่กินเหล้าเป็นตาย้าน เต้นอยู่หน้าฮ้านบ่เกรงใจไทบ้าน อ้ายเว้าหยอกเด้อที่อยากได้มาทำพัน เห็นแล้วสงสารผู้เพิ่นมานำกัน ผู้เพิ่นหาเมือบ้าน ก็เราแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดตัวเป็นคนของใจ ก็เราแค่คนคุย เขาพ้อคนคุยใหม่ ถูกใจเขาก็เทเราไป เขาสิคุยกับเราโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ คบบ่ได้ได้แค่คุย ไหนจะต้องสร้างเรือนหอเพื่อเตรียมไว้รอวันวิวาห์ พี่คนทำกิน หนี้สินก็พอมี แต่ก็เป็นคนดี ศักดิ์ศรีลูกชาวนา อยู่กับคันไถจูงควายกำเคียวเกี่ยวหญ้า พี่ไม่มีมารยา หรือจะมาหลอกน้อง รักจริงหวังแต่งโอ้แม่แก้มแดงคนเก๋ อย่าหลงกลคนลวงเล่ห์ รักเราทุ่มเทหัวใจจะมอง พี่คงต้องอายผู้คนสองริมฝั่งคลอง จะยกขันหมากไปแต่งน้องแล้วแห่ด้วยกลองร้องโฮ